เฮาเคยหากินกับป่าเนาะ เฮากลัว เนี่ยกลัวถูกทำร้ายกลัวป่าถูกทำร้ายเฮาจะไปหา ของกินที่ไหนหาเห็ด หา หน่อไม้ หาผักหวานป่าสมุนไพร
อืม
ถ้า
มันอยู่ที่ฮอนมดแก
แล้วก็เสียดายถ้ำที่สวยงามเนาะน้ำตก ถ้าเกิดถูกทำลายไป ธรรมชาติเราก็บ่มีธรรมชาติที่สวยงามไว้พอไว้ แล้วไว้ดูไว้ให้ลูกหลานพอแล้วก็อิหยังเนาะ เห็ด ถ้าเกิดว่าป่าถูกทำลายก็บ่มีเห็ด ให้เราเก็บกินบ่มีผักให้เราหากิน เก็บกินเก็บขาย แล้วก็ น้ำที่เราจะทำนาก็บ่มี น้ำกินก็จะบ่มีน้ำกินแหม บ่มีน้ำสะอาดบริสุทธิ์ไว้กินไว้ดื่มไว้ใช้ เราเสียดายป่าต้นน้ำเนาะที่ เราได้ ทำนา เราได้ ใช้น้ำ จากป่าต้นน้ำนะไว้ทำนาถ้าเกิดเหมี่ยงขึ้นมาเราจะเอา น้ำที่ไหนมาทำนา แล้วก็ อะไรอย่าง ธรรมชาติเสียดาย ธรรมชาติแล้วก็เสียดายต้นไม้ใหญ่ๆ